ครับผมอันแน่โทรกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผมจะให้ดูนี่ครับวิธีการทำส้มตำพม่า อ่าโอเคมีพริก สองเม็ด กระเทียมหนึ่งหัว น้องเขา หั่นไอเส้นมะละกอเป็นเส้นๆ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะตำ เป็นสูตรของพม่านะ นี่ดูดูดู
ဦးသူဟာမနေအမ
อ่าถ่าย
လောလောလောလေ
เออ
မောရတဲ့ရင်လေးပလာမနေ
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
အော်ဤ ခလာမြ ပါလားယင်အော်
နော်ပလာပလာလာမယ်
အမချလလလချင်း
အဲမောမော
เดี๋ยวยังวันนี้ยังต้องไปฮะ
ဟာ ဝရင် ဟာအာဟာ ဝမနေရဲ့ဦးအော
พี่ว่าไง
အော်ဒဝမလဲ
ဒဝနေလာလာချင်းအော်
เออ
ညရေတော်ပြီညရေမောကန်ဘူးလေ
ฟังไม่ออกแล้ว <laughs> อยาก จะดูว่าเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าเวลาตำเหมือนประเทศไทยไหมส้มตำ
အော် ဒီနေ့ ဘော ဘော
ค่ะไป
နော် ဒီဘောကဒီနေ့ทำงาน
ฮะ
ได้ไหม
ยังไงนะ
ทำงานทำงานได้ไหมได้บ่
ทำไม่เข้าใจ
อ๋อน้องนี่ทำงานมาไหม
ว่าวันนี้ทำงานไหม อ๋อวันนี้ประเทศไทยก็ทำถ้าเป็นข้าราชการไม่ทำ ถ้าอย่างอย่างจริงๆทำวันนี้ทำ นี่ครับดูสูตรส้มตำพม่าไปด้วยคุยไปด้วย ใส่ถั่วคล้ายๆส้มตำประเทศไทยนะ ถ้าจะครกก็ครกไม้น่ากินครับปกติบ้านเราจะเป็นครกดิน แล้วก็นี่ครับร้านพื้นบ้านต้องอย่างนี้ครับผม โอ้ชูรสนิดเดียวนะชูรส
ค่ะ
อ่าโอเคอ่าโอเคพอรู้ว่าเป็นชูรส
对，请在哪？
พี่อ้วนๆอยู่ใส่น้ำตาลในพี่เยอะจังเลย <laughs> ฟังออกปะเวลาฟังฟังฟังพี่พูดนี่ฟังออกปะ
哦，
รู้เรื่องไหม
လူခလူ အနေ
อ่ารู้นะรู้รู้นะอ่าโอเค รู้ค่ะรู้ค่ะ อ้าว ถอยก่อนซูมก่อนดีมือใต้ ส้ม อ๋อปกติก็ใส่มะนาวแต่นี่ใส่น้ำส้ม ปกติใส่มะนาวไหมหรือว่าใส่น้ำส้ม
ค่ะมันใส่ได้
อ๋อมะนาวและน้ำส้มก็ได้วันนี้กินส้มตำน้ำส้มครับ ตำน้ำส้ม สูตรพม่า น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกภาษาไทยด้วย